สุนทรภู
เอากระเป๋าหนูอยู่พุ่น
เอาครับเบื้องหลังครับ ผีเสื้อสมุทรมาฝากคันนะครับ
กระบองแม่ได้กระบองยัง
ยังไม่ได้กระบองนี่ล่ะ
แม่ต้องไปหากระบองยะ
ไหนผีเสื้อสมุทรหันมาสิครับผีเสื้อสมุทรลองยิ้มสิครับ
ไปไป
นี่นะครับ
ได้ลองทดสอบแบบดูแล้วว่า
ไม่แต่ง ก็เหมือนแล้ว พอแต่งนี่โคตรเหมือนเลยครับ
เหมือนกว่าเดิม
ไปมีคนอยากถ่ายรูปด้วยไปไป
ไป
ใส่วิกเหรอคะ
ไป
ใส่วิกเหรอคะ
ไม่ค่ะ
โอ้ผมจริงอยู่
ผมจริงค่ะ
เดี๋ยวอันนี้แต่งยังไม่เสร็จยังไม่ได้แต่งหน้าทาปาก
เดี๋ยวล่ะแป๊บ
นะครับ
จริงๆมีอันนั้นนะ
รีบมีบารีบเอารีบมาให้เราเอาหน้ามา
อันนี้ before นะครับ โอ้ย
จริงๆมีสอแขกด้วยนะ
ข้าวไม่เป็น
ทาแป้ง
ข้าวใส
เพื่ออยากได้
เปลี่ยนชุดกันค่ะ
เอากระทาแป้งขาวๆ
ใครเจ้า
มานี่มากวดไหม
เอาทาแป้ง
เพราะไอเสือเขาเรียกไงนะ
ที่แต่งอยู่นี้ไม่ใช่แต่งเจ้าบ่าวนะครับ
จริงๆแล้วฉันเป็นพิธีกรนะ
เรือนไทยเรือนไทยต้นอะไรเนี่ย
อ้าวพิธีกรเหรอ
ฉันต้องไปเอามือมาสิ
แต่ว่า มันประมาณ36นี่แหละ
ฉันขาวอยู่
อันนี้หนูซื้อไว้นะ
เอาหลังเอาท้องมือมาเออ
โบอะไร
ฉันขาวอยู่
ได้
เอาสบายนี่ละใส่รถ
ทดสอบเบิ่ง
ฉันขาวอยู่
ดูสบายคำใส่สบาย
เออได้อยู่นะให้พี่หงแตงให้ ไปใส่สุดกัน
มาแต่งเอาก็ได้
ให้พี่หงโต๊ะให้อย่าตบแห้งเดี๋ยวมาจิน
ตบประสัน
หนาหันเลยดิ
หนาสีร้อยดิ ว่ารับประกันเด้ขนาดร้อยมาก
ยังไงวะ
มาห่วนเนี่ยไม่ไป
ยังไงวะ
เบาๆตบเบาๆ
คือตบคือยังไง
อันซีรีนุกสอนคุณเอกธนาตบแป้งหน่อย
ตบคือยังไงอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ยังไงเนาะบัดนี้เนาะ
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
แต่เบาๆ
ค่ะแป๊ะๆ
อย่างนี้เหรอ
แต่อย่าให้
ค่ะ
อย่างนี้เหรอ
มันเป็นผงก็ค่อยๆอย่าไปท่ามันเด้
อ้าวยังไงอ่ะ
เกลี่ยๆ
ฉันสิ
อ้าว
เบาๆ
ไม่ได้ใส่สุดพละนี่บ่ <laughs> ฉันคือหอนแท้
ตบมา
ฉันน่ะเฮียแตกเฮียแตกเลย
ไปอันเอียงก็นั่งงานกับสุนทรภู่
makeup art
ควงแขนกัน
นางเลียสุนทร
แม่น้องหนูเป็น makeup artist วันนี้น่ะ
ดีมากดีมาก
อืม
ขอขยับให้นาง
อันการุณาไปแต่งอยู่พุ่น
เอาบัว
ขวางทางหมู หมูยางมาได้
เอ้ย ตรงตาเขาต้องทำไหม
ตาเอาขอบตาน่ะเบาๆเออจะเริ่มตบข้อน้ำด้วยล่ะ
ข้อแหลบอ่ะ
ข้อที่แหล่ดิ หน้าเธอแล้วคอไก่ดิ
โอ้ยัดหางอ่ะอันจงขึ้นให้หน่อย
มามัดบอกค่ะ
ลงอีก
มัดแล้วบอกค่ะนี่
มัดอยู่มัดอยู่ โจกแงมันลงอีก
อืม
เออโอ้มันดึงมันหลังข้างล่างปวด ยางยาก น่าจะมีแบบของพี่ไทยสิ
ได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้
อันนั้นมันตัวเล็กมันล้างเราอะนะเออโอเค
เรามาดูครับเอกธนาการละครครับ
ครับ
<laughs> ผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นผู้อยู่เบื้องหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตลิสต์แล้วก็ฝ่าย costume นะครับ
มามาเขาขี่แล้วเขาเป็น
เอาดิอุ้ย
มา
บาสุสาครมาดิ
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้เจ
มาแล้วครับ
สาคร
ผู้นำทีมงาน
เออมาที่ว่ากวาดที่ว่าไหนครับห้อง
ผู้นำทีมงานครับ
เรื่องอย่างของสุนทรภู่
เขาจีเฮ็ดให้กัน
อย่าได้หรอ
อันประเด็นมันบ่ได้หยังมันนมใหญ่นี่ล่ะมีเข็มกัดบ่ล่ะเฮ้อ
เอาอันมันอยู่คนละข้างค่ะมันแมนบ่โอ้มันปิ้นทาง
เอา หามึง
นักแสดงของเรา
เก็บกันมีอยู่ค่ะดี
แต่ละคนนะครับ
เออเฮ็ดยังก็เฮ็ด เฮ็ดโลด
ซื้อมาแล้วบ่ได้ใส่ต้องไปใส่
เออเออเออ เอามาข่อยคือปิ่นเผาจังซั่น
นี่ครับ มานินมังกร
มานินมังกือ
มา
มานินมังกือ
ปิ่นเผา
มานินมังกือ
มานินมังกือ
มานินมังกร ตัวนี้ก็ขาดสารอาหารไปนิดนึงนะครับทำให้แบบผอมแห้งแรงน้อย
คือว่าจังซั่น
สัมพ่อสุดสาครจับได้เนาะ
ใช่ครับทำให้สุดสาครนั้นจับได้ง่าย
มันบ่มีแห้งสู่
ไม่มีแรงที่จะต่อต้าน ต่อสู้กับสุดสาครนะครับสุดสาครเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้เบาๆ
โอ้ ย่านมันหลุด
กลับไปเบิ่งใส่สุสาครเนี่ย
มานินมังกร มานินมังกรไปไหนไม่รอดนะครับ
สุสาครก็กินดีพี่มั่นกับเว้ย
ส่วนอันนี้เป็น
พี่หมีพี่มัน ยากเลยกระสมฐานะเด้อ
อันนี้ผีเสื้อสมุทร สามัคคีกับนางเงือกชั่วคราว
ค่ะ
ตรงไหมตรงไหม
ซึ่ง
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้
คุณละเมื่อยนะมัน
ผีเสื้อสมุทรและนางเงือก
ว่าเอา รางวัลชนะเลิศไปเถอะอันนะ
<laughs> เอาไงดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
จัดเต็มกว่าเด็กอีกค่ะ
ๆครูน่ะตื่นเต้นกว่านักเรียนอีกค่ะ
ตื่นเต้น
เขาลงกันกี่โมงเนี่ย
8 โมงกว่าครับ
มา8 โมง 9 โมงนี่แหละค่ะ
นี่แหละครับเขากำลังให้เด็กเข้า
8:40 ค่ะ
เอาลงเอาสะพานคลิปมาดูดิ
ค่ะ
อันนี้
ขออนุญาตได้กินพื้นที่นะคะ
ผีเสื้อสมุทรกับ นางเงือกสามัคคีกันอยู่นะครับ
เราไม่เห็นงูเลย อ่านางยักษ์สง
จะพานางยักษ์และผีเสื้อสมุทรจะพากันไปฝากครรภ์กับคุณหมอนะครับ
โอ้ย
ว่าตอนนี้ต่อม epidermis ยังไม่เปิดนะครับ
เกินมาค่ะ
ต้องใช้
ตอนนี้พี่เดี๋ยวมี
แต่ยังว่า
กระบวนการ hydroprotection นะครับ
ไอโตโปรดักชั่นอย่างนี้
ได้ครับ
อย่างก็บดีเนาะ
ยังให้
เพื่อทำให้ปากมดลูกเปิดนะครับจะได้คลอดง่ายๆ
แม่ ออกสีโตซินเนี่ยล่ะ
เออฮอร์โมนกับพิษเหรอแม่ ต้อมกับยังจักต้อมยังอีพีระมิดปุ่นอ่ะ
อ้าวมันคือการละครนะครับห้ามพูด
โอ้
ใช่มันเป็น
ถูกครับ
เอาเขาอย่าไปเถียงคนแต่งบท
บทบาทสมมตินะคะ
ใช่
โอเคเราบทสุนทร
เอา
เป็น
ภู่
ทำไมไม่ลิปติกให้พี่ไทยหน่อย
คนต้องพูด
อันไหน
คิ้วกับมากสีมันสิเป็นสี
วกกลับมาที่ เอกธนาการละครนะครับก็เป็น
ไม่แดงมาก
สุนทรภู่เวอร์ชั่นใหม่นะครับถือ iPad นะครับ
เขาต้องยึด เขาต้องยึดอันนี้ก่อน
เพราะว่าคิดก่อนได้เมื่อไหร่ก็คือแต่งตอนนั้นนะครับ
เอาไปยึดไว้ไหนดี
เอาแต่ข้างล่างแล้วก็เม่มปากเอา
น้ามิม
เม่มกับเกียร์น้ำเนี่ย
เออ
แม่อันนี้เขาไปยึดไว้ไหนดีเขาถึงจะยึดได้
ไหนดูสิ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่
โอไหม
คิดช่วย
โอ้
ว้าวตอนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระอภัยมณีโอเวอร์แมนสุนทรภู่
นอนกู
สุนทรภู่หรือว่าจะเป็นเจ้าบ่าวกันเนี่ยครับ
เอออย่างรอ
มาแล้วครับ นี่นะครับ
ต้อง
อันมะผู้ใดมักอยากมักมวนอยากเห็นตัวประหลาดกับมาห้องนี้นะครับ
แม่บอกแล้วมึงสิมีปัญหาอย่างนี้
เราจะมั
เราไม่เน้นสวย
ดฟางไหม
ความลำบากของคุณครูนะ
เราเน้นฮา
มาฟัง
ครับห้องนี้ไม่เน้นสวยนะครับเน้นฮานะครับสวยตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น
เน้นฮา
ค่ะ
โอ้ยข่อยคือลำบากลำบน
ธรรมชาติ
ผีเสื้อสมุทร
ในการไปแซ่บใส่ ข่อยต้องเพื่อบาดาโค้งข่อยแล้วแบบ
ม้านินมังกรนะครับ
เธออย่าเหยียบสนจากความเด้อ
หัวทวนแล้วลูก
เออ อันนี้ก็มามันเป็ โบหรือเป็นอีหยังขึ้นแน่อันมานี้
บอมันต้องเป็นสายสิยับ
อันนั้นหันแม่จากเรื่องอันพูดไอ้อะไรนะ
ไอ้
เอาพระเวสสันดรน่ะเหรอ
กันหาชาลี
คนละเรื่อง
กันนาชาลีนะครับ อันนี้มานินมังกรกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ
ย่างงูอีก เอายังไงสิกูตัดไหมเนี่ย
คือต้องใส่เหมือนกระจับอะครับ
แม่เซ็ตชุดนี้
กูตัดเส้นหนึ่งแล้วกูหยิบเส้นหนึ่งมาเหรอเนี่ย
ต้องทำเหมือนกระจับอะครับ
อันนี้คือเรากำลังเข้าสู่การจับม้านิลมังกรจากท้องทะเลโดยนางยักษ์เป็นคน
ป้องกันการหลุด
จับม้านิลมังกรแทนที่จะเป็นสุสาคร
เรื่องก็เลยพลิกแปลงไปหมดเลย
เลือกก็เลยผิดแปลกไปเลย เอออุ้ยเลิศ
นะครับ ตอนนี้สุสาครกำลังทำการใส่กระจับ
ค่ะ
กระจับ
สุสาครคือมานินมังกรก่อน
มานินมังก
อ๋อมานินมังกร
ร
กำลังใส่กระจับ
กระโตกนี่ก็ยังมาสุด
นั่นสุดสาครอยู่ข้างหลัง
แล้วมันเบิ่งบ่ออกว่ามันเป็นหมาอย่างดี
บ้ามันเป็นปลาหางนกยุง
มานินมังกรกำลังใส่กระจับครับ
ม้านินหางนกยุง
มานี่หานกยูง
หางมันหน่อยพร้อมต้องหางไงวะนี่ เป็นไง
มันหนักโคตรกันหางมันใหญ่นะ
โอ้โหมี
พี่เราต้องยึด
สายมันหน่อยแม่
สายมันหน่อยแมนผ้ามาเป็นฟาง
ยึดสายมัน
เอาฟางใหญ่อะครับ
นี่น่ะ ฟางเลยกับเด็ก
เอาฟางอันนี้ครับ แล้วก็
นี่ได้แล้ว
มัดใส่ตรงนี้เลยครับ เหมือนกระจับอะครับ
ได้แล้ว
มัดใส่ตรงนี้ครับ เหมือนกระจับเลย มันไม่มี
อุ้ยพูดแรงนะ
ไม่ได้เอามาด้วยใช่ไหม
เปิดออกมากับจิวปลาเมซอนเดอนาคอนดา
ชีเมเจอไหน
ป่าซิ่วป่าเมซอนป่ะ
ยังกล้าเว่าอยู่
ปลาเมซอน
เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับ พร้อมแล้วจะได้ลงไปเรียกด้วยนะ
พูดถึงหน้าด่าแล้วว่าจิตใจอยู่แล้วว่า
รอ
มาเดี๋ยวหลับสุดสาครเลยล่ะ
กูย่านย่างก็ได้ พี่หน่ามาเบิ้งลูกสุดสัก
สุดสาครมาจีมา
มาส่วนตัว
มาครับมาครับ เราจะพาทุกคนไปขึ้นเขียงนะครับ ตอนนี้จะพาทุกคนไปขึ้นเขียง
นำทีมโดยสุนทรภู่
เอาก็เป็นคนแต่งเนาะเราไปเขียนบทให้ผู้นั้นผู้นี้เป็นจังได
สุนทรภู่จะพาทุกคนไปขึ้นเขียงนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะพาไปที่
ให้น้องแน่ผมมาให้น้องแน่
จะพาไปคลินิกก่อนนะครับ เราจะพาไปคลินิกก่อนนะครับ มาสุสาคร สุสาครจะพาไปถอนฟัน นี่เงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียนของแท้ครับ อันนี้คือเงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เงาะโรงเรียนครับ
อันมือมันสิถือคู่ลูก
แมนอยู่คู่สีดำทีมงานพร้อมไป
หนูเหรอคะ
มันลุกมันหลายหลายตัว
อะไรบ้าง
หนูเป็นลำหักเป็นลูกสาวของเงาะป่ากับรจนา
เป็นลำหักค่ะตกลงเป็นลำหัก
เป็นลำหักนะคะเป็นลำหัก
ลำหักนะครับ อันนี้เป็นลำหัก
เป็นลำ
ไม่รู้สิ ดูไม่ออกเหรอคะว่าเป็นอะไร
เอาให้ทายนะครับ
ให้ทายค่ะว่าเป็นอะไร
นางเงือกครับ
ถูกต้องนะคะ บ้าบอ
กรรมการนี่สวยมาก
คุณครูเขาตั้งใจมาก
กรรมการนี่สวยมาก